และนี่คือผลลัพธ์ทันทีหลังฉีดฟิลเลอร์ปรับโครงหน้าลุคสไตล์สายฝอฮอลลีวูดตำแหน่งใต้ตา dolly eye ยกหน้าฟิลเลอร์แอนแก้มตอบฟิลเลอร์ jawline ฟิลเลอร์ปากทันทีทางฝั่งซ้ายค่ะ จะเห็นได้ว่านะคะมิติใบหน้าทางฝั่งซ้ายค่ะ ใต้ตานะคะดูเติมเต็มอย่างเป็นธรรมชาติ องศามิติใบหน้าส่วนกลางนะคะ หรือว่า mid face ค่ะ รับไปกับตรงบริเวณของ cheekbone นะคะ แล้วรวมถึงตำแหน่งของ jawline ค่ะ ไว้สร้าง contour ของกรอบหน้าให้ดูมีมิติคมชัดมากยิ่งขึ้นค่ะ และอีก 2 จุดวาวนะคะ ที่เพิ่มความโดดเด่นให้กับใบหน้าของคุณเคซีมากยิ่งขึ้นนั่นคือหมอเกรซออกแบบรูปแบบของ Dolly Eye นะคะ ให้เป็นทรงสไตล์สายฮอลลีวูดค่ะ เพื่อเพิ่มเสน่ห์ให้ดวงตาดูโฉบเฉี่ยว และดูตาโตมากยิ่งขึ้นค่ะ ส่วนมิติริมฝีปากนะคะ หมอเกรซต้องการเปลี่ยนลุค character ให้ดูเป็นสายฝอมากยิ่งขึ้นค่ะ โดยสัดส่วนริมฝีปากบนต่อริมฝีปากล่างนะคะขึ้น1ต่อ1ค่ะ แล้วก็สร้างขอบปากให้ดูคมชัดอวบอิ่มมุมปากยกเพียงเล็กน้อยค่ะ และด้วยเทคนิคของหมอเกรซที่Mudan Pavilion Wellness Center นะคะ จะมีการออกแบบโครงสร้างมิติใบหน้าทุกตำแหน่งของคุณเคซีให้มีเอกลักษณ์เฉพาะบุคคลค่ะ โดยจะวิเคราะห์จุดเด่นของใบหน้านะคะ ให้ออกมามากที่สุด และในขณะเดียวกันค่ะ จะต้องดูละมุนลงตัวตามแบบ character ของคุณเคซีด้วยคุณเคซีจะมองมิติหน้าตรงนะคะ
และไม่ว่าค่ะ
หันไปทางมิติทางฝั่งขวาค่ะ กลับมาทางมิติทางฝั่งซ้ายนะคะ จะเห็นได้ว่านะคะมิติใบหน้าองศาทุกมุมนั้นดูสวยดูธรรมชาติ แล้วก็ดูโดดเด่นมากยิ่งขึ้นค่ะ และนี่คือผลลัพธ์ทันทีหลังจากฉีดฟิลเลอร์ปรับโครงหน้าทั้งสองข้างเสร็จแล้วทันทีค่ะ ไม่ว่าจะเป็นตำแหน่งใต้ตานะคะ dolly eye ค่ะ ฟิลเลอร์ยกหน้า ฟิลเลอร์ยกเอ็นแก้มตอบค่ะ ฟิลเลอร์ jawline รวมถึงมิติริมฝีปากด้วยค่ะว่านะคะน้องเคซีครั้งแรกเลยนะคะ
เรียกได้ว่า
ที่มาปรับฟิลเลอร์กับหมอเกรซนะคะ ตอนแรกกังวลในส่วนของใต้ตานะคะ แล้วก็เคยมีประสบการณ์ว่าเคยฉีดจากที่เดิมมาแล้วไม่ happy ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ คือก่อนหน้านี้เคซีเคยบ้าฉีดฟิลเลอร์มากเลยค่ะหมอเกสก็จะฉีด
ค่ะ โอเคค่ะ
mid face ฉีดนู่นฉีดนี่คือตอนเมื่อก่อนเนี่ยเราไม่มีความรู้แล้วทีเนี้ยพอเวลาระยะเวลาผ่านไปเราก็คิดว่ามันน่าจะหายแล้วแหละมั้ง
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ในฟิลเลอร์ต่างๆแต่รู้สึกว่าเอ้ยมันก็ยังไม่หายแล้วรู้สึกว่าหน้าของเรามันดูยังดูแข็งยังไม่ละมุนเท่าไหร่อยากที่จะสวยขึ้นก็เลยเข้ามาปรึกษาคุณหมอเกรซนะคะคุณหมอเกรซก็ปรึกษาว่าคุณหมอก็ให้คำแนะนำว่าต้องปรับแบบนั้นแบบนี้นะถึงจะดูสวยขึ้นแล้วก็ทำ
อืม ค่ะ
dolly eye ตาโตๆให้ดูเฉียวๆขึ้นแล้วก็ตรงปากด้วยเพราะว่าเคซีค่ะเคยฉีดปากมาก่อนแล้วทีนี้เนี่ยปากมันมีความเบี้ยวค่ะคุณหมอปากมีความเบี้ยวตรงที่ว่าคุณหมอท่านก่อนๆที่เคยฉีดมาตามคลินิกอื่นๆเนี่ยเขาปรับให้ยกมุมปากแล้วมันกลายเป็นผิดรูปไปนะคะคุณหมอเกรซก็เลยแนะนำว่าโอเคเดี๋ยวปรับรูปปากให้เป็น1ต่อ1ให้ดูอวบอิ่มขึ้นแล้วก็โครงหน้านะตอนนี้ค่ะที่คุณหมอเกรซได้เนรมิตให้นี่ก็คือ
อ๋อ ค่ะ อื ม ค่ะ ค่ะ อ๋อ ค่ะ ค่ะ
สวยขึ้นละมุนขึ้นแต่ยังมีความเป็นเคซีอยู่
ถูกต้องเลยค่ะ ซึ่งหมอเกรซนะคะก็ออกแบบมิตินะคะ ให้เข้ากับ character ของน้องเคซีนะคะ และหากใครนะคะสนใจอยากจะปรับมิติโครงสร้างสไตล์สายฝอฮอลลีวูดแบบน้องเคซีนะคะ ก็สามารถเข้ามาปรึกษาหมอเกรซได้ที่Mudan Pavilion นะคะ
ไม่ overfill แน่นอนค่ะ
โอ้ขอบคุณค่ะ